Hello everyone, welcome back to my channel สาวสีสาวอีสาน Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในช่องของสาวสีสาวอีสาน Channel นะคะ มื้อนี้นะคะก็สิมีอ่าเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะสำหรับผู้ใดที่กำลังอยากสนใจอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง มื้อนี้นะคะก็คือสิมาเว้าสู่ฟังว่าอ่าอันดับแรก เราอยากอ่านภาษาอังกฤษออก แต่ว่าเราบ่เคยอ่านมาเลยเราอยากแปลภาษาอังกฤษได้แต่ว่าเราบ่เคยอ่าคลุกคลีกับภาษาอังกฤษมาเลยเราสิเฮ็ดจั่งใดโดยการที่แบบว่า อ่านภาษาอังกฤษแล้วรู้ความหมายภายใน สามสิบ วินาทีค่ะ แค่ สามสิบ วินาทีเราก็รู้แล้วว่าภาษาอังกฤษอะตัวเนี้ยที่เขาส่งมาหรือว่าเราอ่านหนังสือเนี่ยมันแปลว่าจั่งใดมื้อนี้สิมีเทคนิคดีๆ ให้กับคนที่บ่เคยรู้เลยว่าอ่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอ่านเขาส่งข้อความมาหาจั่งซี้อะค่ะ มีข้อความเข้ามาหา หรือว่าต้องการอ่านในในหนังสือตัวเนี้ยค่ะ แต่ว่าบ่รู้ความหมายเราเพราะว่าเราบ่เคยอ่านมาก่อนเราบ่เคยเห็นมาก่อนเราสิเฮ็ดจั่งใด แล้วเราอยากบางบางเทื่ออาจสิมีชาวต่างชาติอ่าแชตมาหาเราแต่ว่าเราบ่รู้ว่าเขาเขียนมาว่าจั่งใดแปลว่าจั่งใด และเราต้องการตอบเขาเราสิตอบได้จั่งใดทั้งๆที่เราบ่เคยรู้ภาษาอังกฤษมาก่อน แล้วก็มื้อนี้สิมีเทคนิคมาให้เบิ่งไปดูกันเลยจ้า จ้าสำหรับเทคนิคที่บอกนะคะ ทุกคนต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ ทุกคนต้องมีโทรศัพท์ ต้องมีโทรศัพท์ <laughs> ก็คือสิเป็นไปบ่ได้สิผู้ใดบ่มีโทรศัพท์ ไม่ว่าสิเป็น Android หรือว่า iOS นะคะ อันดับแรกเลยสิให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ เข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store เฮาก็ไปดาวน์โหลดแอปที่เขียนว่า แปลภาษา แปลภาษา Google แปลภาษาค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิสอนวิธีใส่ว่ามันเป็นแบบใด Google แปลภาษา อันนี้มันอาจจะจะบ่ค่อยชัด มันมันบ่ชัดจ้ะมันบ่ชัด เดี๋ยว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 มาดูกันค่ะ
ค่ะสำหรับแอปนะคะก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้อะค่ะ
ค่ะสำหรับที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ติดตั้งขึ้นมาแล้วในอ่า Play Store หรือว่า App Store นะคะ ก็คือมันก็จะติดตั้งขึ้นมาตัวนี้นะคะ เป็นอ่า Google แปลภาษานะคะเราก็ไปเบิ่งกันเลยปุ๊บเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาอ่าในลักษณะแบบนี้อะค่ะ ก็คือมันจะมีคำว่า แตะเพื่อป้อนข้อความเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยนะคะ อันนี้เดี๋ยวสิลองพิมพ์อ่าภาษาไทยให้เบิ่งก่อนนะคะอ่าพิมพ์คำภาษาไทย เช่นคำว่าสวัสดีค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ปึ๊บไปเลยปุ๊บมันก็สิขึ้น อันเราก็ติ๊กติ๊กตรงนี้เด้อถ้ามันบ่เป็นภาษาไทยเราก็ติ๊กตรงลูกศรนี่ค่ะปุ๊บมันก็สิเป็นภาษาไทยเราพิมพ์คำว่าสวัสดีค่ะ มันก็จะขึ้นบอกเราสามารถกดฟังเสียงก็ได้นะคะเนี่ยนะ กดฟังเสียงได้ว่าคำเนี่ยมันแปลว่าจั่งใดสวัสดีค่ะ
Hello. Hello.
นะคะ มันก็ขึ้นว่า hello hello นะคะ แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเว้าเอาก็ได้ค่ะ ก็คือติ๊กติ๊กตรงไมค์ตรงเนี้ยแล้วเราก็เว้าเดี๋ยวสิลองเว้า สวัสดีค่ะ นะคะ มันก็จะขึ้นมาเราก็เว้าติ๊กตรงไมค์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆเลย หรือว่ามีข้อความมาหาเรานะคะ มีข้อความมาหาเราใน ไลน์ นะคะเราก็ออกไป ไลน์ ก่อนอ่ายกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นไปใน ไลน์ ปุ๊บอ่ามีข้อความมาหาเราปุ๊บเราบ่รู้ว่าข้อความที่เขาส่งมาให้เรานี่คืออิหยังเราก็มาคัดลอกนะคะปุ๊บ ติ๊กตรงข้อความแล้วก็คัดลอกเลย มันจะขึ้นตัวแปลภาษามาให้เราเราก็จิ้มตรงนี้ปุ๊บเราก็รู้เลย ว่าคำที่เขาส่งมาหาเรานี่คืออิหยังนะคะ ง่ายๆ อันนี้คือทุกทุกคนเลยขั้นต้นเราก็ต้องมีอ่า Google Translate หรือว่า Google แปลภาษาตัวนี้มันจะง่าย แต่ว่ามันบ่ได้อ่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดอ่าอ่าอยากอยากคุยภาษาอังกฤษเว้าภาษาอังกฤษอยากอ่านภาษาอังกฤษแต่ว่าบ่รู้ว่ามันคืออิหยังนะคะ แล้วก็อ่าสามารถสแกนเป็นรูปภาพได้นะคะ เข้าไปใน Google เมื่อกี้นี้ ก็คือบางบางอย่างจั่งซี้เป็นหนังสือนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างหนังสืออ่าอย่างเช่นเป็นหนังสือภาษาอังกฤษจั่งซี้นะคะ แล้วเราบ่รู้ว่าอันคำในภาษาอังกฤษนี่มันคืออิหยังนี่นะคะคำต่างๆในภาษาอังกฤษนี่มันคืออิหยังเราบ่รู้เราก็สามารถเนี่ยค่ะ มันจะเป็นใส่กล่องแม่นบ่คะเราก็สามารถเอากล้องเนี่ยค่ะ ไปสแกนได้เลยค่ะ นี่เราก็กดคำว่าสแกนปุ๊บนี่ เนี่ยค่ะ ปุ๊บนี่มันก็สิถ่าย แล้วมันก็สิขึ้นให้เราไฮไลต์นะคะเราก็ไฮไลต์เลยว่าเราสิให้มันแปลเป็นตัวใดตัวใดเราก็กดไฮไลต์ไฮไลต์จั่งซี้ค่ะ เอาทดสอบทดสอบเอาไงเนาะปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็กดตรงนี้นะคะ มันก็สิติ๊กภาษาอังกฤษก่อน มันก็สิขึ้นบอกเราว่าอันแต่ละอย่างนี้มันคืออิหยังอะค่ะ ง่ายๆเลยเราอยากฟังเสียงเราก็กดฟังเสียงได้
ออกหนึ่ง
ค่ะสำหรับเทคนิคดีๆนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับมือใหม่อีหลีแล้วก็มาสอนพี่สอนน้องที่ผู้ใดต้องการอยากสิแปลภาษาอังกฤษ อยากรู้ภาษาอังกฤษในเจ้าของนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย Google แปลภาษา มีทุกทุกเครื่องค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยทุกเครื่องในโทรศัพท์เราต้องมีตัวนี้นะคะ ค่ะก็เป็นจั่งใดกันบ้างคะก็คือถ่ายอาจจะมือสั่นหรือว่าอิหยังแหน่จั่งใดค่ะ ก็คือเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ แต่ว่าอยากอยากมีคลิปออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอะค่ะสำหรับแบบคนมือใหม่อีหลีเพราะว่าสาวSriก็เริ่มต้นจากตรงนี้อะค่ะ มือใหม่เราอยากรู้ว่าเราอยากอยากรู้ภาษาอังกฤษว่าคำนี้มันแปลว่าหยังคำนี้มันอ่านว่าหยังคำนี้มันออกเสียงว่าหยังนี่คือเป็นเทคนิคแรกในการที่เราสิได้ซึมซับภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้ที่ มีประโยชน์หรือว่ามีสาระให้กับพี่กับน้องบ่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าก็ถึงสิบ่มีประโยชน์มากเท่าใด แต่ว่าสาวSriก็ยินดีที่จะมอบให้พี่ให้น้องสำหรับคนที่สนใจในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง ต้นทุนคนเราบ่คือกัน แต่ว่าตราบใดที่เรามีความพยายาม หรือว่ามีมีความที่ ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองจั่งใดมื้อหนึ่งเราก็ต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในห้องสาวSriสาวอีสาน Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ